สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 541 นะคะ EP ที่ 541 นี้นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ 28 ค่ะ ตุลาคมปี 2568 นะคะพี่ๆ องค์ละ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ องค์ละ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของฉบับวันที่ 28 ตุลาคม ปี 2568 นะคะพี่ๆ เป็น EP ที่ 541 นะคะ 541 นะคะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 081-493-9166 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง 2 องค์ขึ้นไปนะคะ แม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 กันเลยนะ รายการที่1นะคะ จะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอค่ะพี่ๆ รายการที่1จะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอค่ะ รายการนี้รายการที่1เหรียญเจ้าคุณนอนะคะ รายการที่1รายการที่1ด้านหลัง รายการที่1ด้านข้าง รายการนี้รายการที่1นะคะ เหรียญเจ้าคุณนอค่ะ รายการนี้รายการที่1นะคะ ปี2513รายการที่1ต่อไปนะคะ รายการที่2รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่2ด้านหน้า รายการที่2ด้านหลัง รายการนี้รายการที่2นะคะ ปี2521รายการที่2ด้านข้าง รายการนี้รายการที่2นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวย ต่อไปนะคะ รายการที่3รายการที่3นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม รายการนี้รายการที่3นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะด้านหน้า รายการที่3ด้านหลัง รายการนี้รายการที่3นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่3ต่อไปนะคะ รายการที่4รายการที่4นะคะ เหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลค่ะ รายการที่4ด้านหน้า รายการที่4ด้านหลัง รายการที่4ด้านข้าง รายการนี้รายการที่4นะคะ เหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลค่ะ รายการที่4ต่อไปนะคะ รายการที่5 รายการที่ 5 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 5 ด้านหน้า รายการที่ 5 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 5 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง ต่อไปนะคะ รายการที่ 6 รายการที่ 6 รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่ 6 ด้านหน้า รายการที่ 6 ด้านหลัง รายการที่ 6 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 6 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมรายการที่ 6 ต่อไปนะคะ รายการที่ 7 รายการที่ 7 เป็นเหรียญหล่อค่ะ รายการที่ 7 ด้านหน้า รายการที่ 7 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 8 รายการที่ 8 นะคะ หลวงปู่สุขด้านหน้า รายการที่ 8 ด้านหลัง รายการที่ 8 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 8 ค่ะ หลวงปู่สุข ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 หลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่ 9 ด้านหน้า รายการที่ 9 ด้านหลัง ปี 36 รายการที่ 9 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ รายการที่ 10 ด้านหน้า รายการที่ 10 ด้านหลัง รายการที่ 10 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 10 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 11 11 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบ 11 ด้านหน้า 11 ด้านหลัง ปี 19 รายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 12 ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อหน่าย รายการที่ 12 ด้านหน้า 12 ด้านหลัง 12 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงพ่อหน่าย ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกัน 13 เป็นเหรียญหลวงพ่อกันด้านหน้าค่ะ 13 ด้านหลังเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการนี้รายการที่ 13 เหรียญหลวงพ่อกัน ต่อไปนะคะ รายการที่ 14 14 นะคะ เหรียญหล่อด้านหน้า 14 ด้านหน้าค่ะ 14 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อหลุนค่ะ รายการนี้รายการที่ 14 14 เหรียญหล่อหลวงพ่อหลุนนะคะ ด้านหน้า 14 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 14 ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อหลุนนะคะ รายการที่ 14 ต่อไปนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ 15 นะคะ ด้านหน้าค่ะ 15 ค่ะ ด้านหน้า 15 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ 15 นะคะ เป็นพระชัยของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ รายการที่ 15 ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ 15 นะคะ 15 ด้านหลัง 15 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 16 16นะคะเหรียญหลวงพ่อมุ้ย16ด้านหน้า16ด้านหลังรายการนี้รายการที่16เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะปี2512ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นพระปิดตาด้านหน้า17ด้านหลัง17ด้านข้างรายการนี้รายการที่17ค่ะ รายการนี้รายการที่17นะคะพระปิดตานะคะรายการที่17ต่อไปนะคะรายการที่18 18ด้านหน้าค่ะ18ด้านหลัง รายการนี้รายการที่18นะคะรูปหล่อค่ะรายการที่18รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะรายการที่18นะคะ รายการนี้รายการที่18 18นะคะรูปหล่อค่ะ18รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะต่อไปรายการที่19 19ด้านหน้านะคะเหรียญหลวงพ่อจงรายการที่19ค่ะ รายการนี้รายการที่19นะคะเหรียญพ่อจง19ด้านหลังรายการนี้รายการที่19เหรียญหลวงพ่อจงค่ะต่อไปนะคะรายการที่20 20นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำปี2516 20ด้านหลังรายการนี้รายการที่20ค่ะเหรียญหลวงพ่อดำรายการนี้รายการที่20ปี2516เหรียญหลวงพ่อดำ20ต่อไปรายการที่21 21นะคะเป็นเหรียญพ่อโสธรค่ะ2หน้า21นะคะ รายการนี้รายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22 22นะคะหลวงพ่อโสธรค่ะ22ด้านหน้าปี2460 22ด้านหลังรายการนี้รายการที่22ค่ะต่อไปนะคะรายการที่23 23นะคะเป็นพระปิดตาค่ะ23ด้านหน้า23ด้านหลังรายการนี้รายการที่23ค่ะรายการนี้รายการที่23นะคะพระปิดตาต่อไปรายการที่24 24นะคะด้านหน้า24นะคะเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรายการที่24ค่ะ24ด้านหน้า24ด้านหลังรายการนี้รายการที่24นะคะเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยต่อไปนะคะรายการที่25 25นะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้25ด้านหน้า25ด้านหลัง25ด้านข้างรายการนี้รายการที่25นะคะหลวงปู่ทวด ต่อไปนะคะรายการที่26 26นะคะเหรียญหลวงพ่อทองมา26ด้านหน้า26ด้านหลังรายการนี้รายการที่26ค่ะปี2518 26ด้านข้างรายการนี้รายการที่26ต่อไปนะคะรายการที่27 27นะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง27ด้านหน้า27ด้านหลังรายการนี้รายการที่27นะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะรายการที่27ต่อไปนะคะรายการที่28 28นะคะหลวงพ่อคงค่ะ28ด้านหน้า28ด้านหลังปี2521รายการที่28 28เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ28นะคะ28ด้านข้างรายการนี้รายการที่28นะคะเหรียญหลวงพ่อคงต่อไปรายการที่29 29นะคะหลวงพ่อโสธรปี2460 29ค่ะด้านหน้า29ด้านหลัง29ด้านข้างรายการนี้รายการที่29นะคะหลวงพ่อโสธรต่อไปนะคะรายการที่30 30เป็นรูปหล่อค่ะด้านหน้า30ด้านหลัง30ด้านข้างรายการนี้รายการที่30ค่ะรูปหล่อ30เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองค่ะ30รูปหล่อหลวงพ่อทองนะคะรายการที่30รูปหล่อหลวงพ่อทองต่อไปนะคะรายการที่31 31เป็นพระปิดตาค่ะ31เป็นพระปิดตาด้านหน้า31ด้านหลัง31ด้านข้างรายการนี้รายการที่31นะคะพระปิดตาต่อไปรายการที่32 32เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ32ด้านหน้า32ด้านหลัง32ด้านข้างรายการนี้รายการที่32เหรียญพระพุทธชินราชต่อไปรายการที่33ค่ะ33เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะรายการที่33ด้านหน้า33ด้านหลัง33ด้านข้างรายการนี้รายการที่33ค่ะต่อไปรายการที่34 34นะคะเหรียญ JD นะคะ34ค่ะ34ด้านหลัง34ด้านข้างรายการนี้รายการที่34ค่ะต่อไปนะคะรายการที่35 35พระปิดตาพระพัมพการค่ะ35ด้านหน้า35ด้านหลัง35ด้านข้างรายการนี้รายการที่35นะคะต่อไปนะคะรายการที่36 36เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ36ด้านหน้า36ด้านหลังปี2521 36ด้านข้างรายการนี้รายการที่36ค่ะต่อไปรายการที่37 37เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ37ด้านหน้า37ด้านหลัง37ด้านข้างรายการนี้รายการที่37หลวงปู่สุข2หน้าค่ะต่อไปรายการที่38 38 เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ 38 ด้านหน้า 38 ด้านหลัง 38 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 38 เหรียญหลวงพ่อกัน ต่อไปรายการที่ 39 39 เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ 39 ด้านหน้า 39 ด้านหลัง 39 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 39 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ว ต่อไปนะคะ รายการที่ 40 40 เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ 40 ด้านหน้า 40 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 40 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก ต่อไปรายการที่ 41 ค่ะ 41 เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ 41 ด้านหน้า 41 ด้านหลัง ปี 2513 41 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 41 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 42 42 เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ 42 ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ 42 นะคะ 42 ด้านหลัง ปี 2513 รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 ค่ะ 43 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ 43 ด้านหน้า 43 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 43 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 43 ค่ะ องค์ละ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 44 เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ 44 ด้านหน้า 44 ด้านหลัง ปี 2511 นะคะ รายการที่ 44 ค่ะ 44 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 45 พระปิดตานะคะ รายการที่ 45 พระปิดตาค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 46 46 พระปิดตาพระพังพการนะคะ 46 ด้านหน้า 46 ด้านหลัง 46 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 46 นะคะ พระปิดตาพระพังพการค่ะ ต่อไปรายการที่ 47 47 เหรียญชินราชด้านหน้า 47 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 47 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 48 48 นะคะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ 48 ด้านหน้า ปี 2517 รายการที่ 48 48 ด้านหลัง 48 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 49 ค่ะ 49 ด้านหน้าหลวงปู่โต๊ะ 49 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 50 เป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะ รายการที่ 50 รายการนี้รายการที่ 50 นะคะ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ รายการที่ 50 ต่อไปรายการที่ 51 ค่ะ 51 เป็นรูปหล่อหลวงปู่เขียวนะคะ 51 ด้านหน้า 51 ด้านหลัง 51 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 51 รูปหล่อหลวงปู่เขียว ต่อไปรายการที่ 52 52พระปิดตาด้านหน้า52ด้านหลังรายการนี้รายการที่52นะคะพระปิดตาต่อไปนะคะรายการที่53 53หลวงปู่ทวดค่ะ53ด้านหน้า53ด้านหลัง53ด้านข้างรายการนี้รายการที่53ต่อไปรายการที่54 54นะคะหลวงพ่อกวย54ค่ะ54ด้านหลัง54ด้านข้างรายการนี้รายการที่54นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยต่อไปนะคะรายการที่55 55เป็นเหรียญพระปิดตานะคะ55ด้านหน้า55ด้านหลัง55ด้านข้างรายการนี้รายการที่55นะคะต่อไปรายการที่56 56เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม56เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะด้านหน้า56ด้านหลัง56ด้านข้างรายการนี้รายการที่56ค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470รายการที่56ต่อไปรายการที่57นะคะ57พระอุปคุตค่ะ57พระอุปคุตนะคะรายการนี้รายการที่57นะคะ57ด้านหน้า57ด้านหลังรายการนี้รายการที่57ต่อไปนะคะรายการที่58ค่ะ58นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ58ด้านหน้า58ด้านหลังปี19 58ด้านข้างรายการนี้รายการที่58นะคะเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ58นะคะรุ่นสร้างบารมีค่ะ ปี19นะคะรายการที่58ต่อไปนะคะรายการที่59 59เหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลค่ะ59ด้านหน้า59ด้านหน้า59ด้านหลัง59ด้านข้างรายการนี้รายการที่59นะคะเหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูล59ต่อไปรายการที่60 60นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้ากากสีทองค่ะ60ด้านหน้า60ด้านหลัง60ด้านข้างรายการนี้รายการที่60ค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะหน้ากากสีทองค่ะ รายการนี้รายการที่60ต่อไปรายการที่61นะคะ61พระปิดตาด้านหน้า61ด้านหลังรายการนี้รายการที่61ค่ะต่อไปนะคะรายการที่62 62นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ62ด้านหน้า62ด้านหลัง62ด้านข้างรายการนี้รายการที่62นะคะต่อไปรายการที่63 63นะคะพระปิดตาด้านหน้า63ด้านหลัง63ด้านข้างรายการนี้รายการที่63ค่ะต่อไปรายการที่ 64 64นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ 64 ด้านหน้า 64 ด้านหลัง 64 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 64 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุย ต่อไปรายการที่ 65 นะคะ พระกิ่ง 65 ด้านหน้า 65 ด้านหลัง 65 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 65 ค่ะ พระกิ่งนะคะ ต่อไปรายการที่ 66 66 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ 66 ด้านหลัง ปี 2511 66 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 66 ต่อไปรายการที่ 67 หลวงพ่อโสธร2หน้า 67 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 68 68 เป็นเหรียญหล่อค่ะ 68 ด้านหน้า 68 เหรียญหล่อนะคะพี่ๆ 68 นะคะ ด้านหน้า 68 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 68 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 69 69 นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ 69 นะคะ รายการนี้รายการที่ 69 พระปิดตาค่ะ รายการที่ 69 พระปิดตานะคะ ต่อไปรายการที่ 70 70 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ 70 ด้านหน้า 70 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 70 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคง ต่อไปนะคะ รายการที่ 71 71 นะคะ เป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมค่ะ 71 ด้านหน้า 71 ด้านหลัง 71 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 71 นะคะ เหรียญท่านอาจารย์เอี่ยม ต่อไปรายการที่ 72 72 เหรียญเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ 72 ด้านหน้า 72 ด้านหลัง 72 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 72 นะคะ หลวงพ่อพรหม ต่อไปรายการที่ 73 ค่ะ 73 พระชัยนะคะ 73 เป็นพระชัยค่ะ ด้านหน้า รายการที่ 73 73 ด้านหลัง 73 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 73 นะคะ ต่อไปรายการที่ 74 ค่ะ 74 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวด 74 ด้านหน้า 74 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 74 ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 74 ต่อไปรายการที่ 75 75 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ย 75 ด้านหน้า 75 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 75 นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ย ต่อไปนะคะ รายการที่ 76 ค่ะ 76 พระปิดตา 76 ด้านหลัง 76 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 76 นะคะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่ 77 77 เหรียญหลวงพ่อเนื่อง 77 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 77 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเนื่อง ต่อไปรายการที่ 78 78 นะคะ เหรียญหล่อ 78 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 78 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 79 พระปิดตาค่ะ 79 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 79 พระปิดตานะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 80 80 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ 80 ด้านหน้า 80 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 80 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด รายการที่ 80 ต่อไปรายการที่ 81 81 พระปิดตาด้านหน้า 81 ด้านหลัง 81 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 81 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 82 82 นะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะด้านหน้า 82 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มค่ะ 82 ด้านหน้า 82 ด้านหลัง 82 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 82 เหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่ม ต่อไปรายการที่ 83 83 นะคะ พระปิดตาด้านหน้า 83 ด้านหลัง 83 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 83 ค่ะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่ 84 84 เหรียญหล่อด้านหน้า 84 เหรียญหล่อหลวงปู่รอดค่ะ รายการที่ 84 เหรียญหล่อหลวงปู่รอดด้านหน้า 84 ด้านหลัง 84 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 84 เหรียญหล่อหลวงปู่รอด ต่อไปรายการที่ 85 พระปิดตาค่ะ 85 ด้านหน้า 85 ด้านหลัง 85 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 85 นะคะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่ 86 ค่ะ 86 นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รายการที่ 86 86 ด้านหลังนะคะ ปี 2520 รายการที่ 86 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 87 87 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อผาง 87 นะคะ รายการนี้รายการที่ 87 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อผางค่ะ 87 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อผางนะคะ รายการที่ 87 รายการสุดท้ายของ EP ที่ 541 นะคะ รายการที่ 87 ด้านหน้า 87 ด้านหลัง 87 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 87 นะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะ องค์ละ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆ แม่ค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางและโอนเงินนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดหรือพี่ๆท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0814939166 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ